สามยอยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนนำร่องเปิดการเรียนการสอนด้วยระบบดิจิทัล มีการนำเสนอเรียนรู้สร้างสื่อทางเทคโนโลยีผ่านสื่อเฟซบุ๊กโรงเรียน เพื่อปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด โดยมีกิจกรรมธนาคารความดี มีจิตสาธารณะ และคนดีสามแบบมีอะไรบ้างคะ
หนึ่งคนดีมีคุณธรรม
สองคนดีมารยาทงาม
สามคนดีมีจิตอาสาค่ะ
เรามีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ จากโรงเรียนสู่บ้าน โครงการบอกเพลงในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รูปบ้านบางกะปิต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมงดสูบบุหรี่โลก โดยมีพี่ๆของเขตบางกะปิและพี่ตำรวจมาให้ความรู้ โดยผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมทำให้สมาชิกตระหนักถึงผลภัยยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กดไลค์ให้เลย
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนที่ดีรับการพัฒนาศักยภาพของแกนนำ
ปรับทุกข์สร้างสุข แก้ไขปัญหา พัฒนา อี คิว
เพื่อให้แกนนำพัฒนาตนเองและสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้แก่เยาวชนที่ดี ผ่านทางโครงการและกิจกรรมต่างๆ ทั้งโครงการวิถีพุทธ วิถีธรรม โครงการครูแด กิจกรรมแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ข้าพุทธบุตร โครงการจิตอาสา ฝึกความเป็นคนมีจิตใจดี มีสมาธิ ฝึกความเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ผลการดำเนินกิจกรรมทำให้สมาชิกเรียนรู้ และมีทักษะในการห่างไกลยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เยี่ยมเลย ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากกิจกรรมการแข่งขันวิชาการ กิจกรรมการแสดงดนตรีไทย ดนตรีสากล การแสดงนาฏศิลป์และกีฬา มีโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ซึ่งทำให้สมาชิกมีมีความรักใคร่และผูกพันกันทำให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆ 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 ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมทำให้เรามีเครือข่ายการดำเนินงานป้องกันยาเสพติดเพิ่มขึ้น การดำเนินงานของชมรมเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ และร่วมสนับสนุนงบประมาณ โดยคณะผู้บริหารโรงเรียน สำนักงานเขตบางกะปิ สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบ ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนรอบข้าง และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน
ให้เด็กคิด
เด็กทำ
เด็กนำเสนอ ผู้ใหญ่สนับสนุน เรามีการดำเนินงานตามที่วางแผนไว้ โดยฝ่ายประเมินผลนำพัฒนาและแก้ไขข้อบกพร่องให้เป็นรูปธรรม กิจกรรมที่เราดำเนินการเพื่อให้สมาชิกทุกคนได้พัฒนาตนเอง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และได้รับรางวัลต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง สรุปว่าพวกเราดำเนินงานตามที่วางไว้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าวว้าวบ้านบางเยี่ยม
ด้านหุ่นยนต์โรงเรียนเราได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ งานมหกรรมการจัด การศึกษาท้องถิ่น และแชมป์สองสมัยได้รางวัลชนะเลิศเหรียญเงินระดับประเทศการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ งานช้างงานวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก และ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยการแข่งขันหุ่นยนต์เยาวชนนานาชาติ ไอ วาย อาร์ ซี สองพันยี่สิบสี่ ประเภทการแข่งขัน Push Push Junior Skill และ Creative Design ที่ประเทศเกาหลี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ ประกวดเดินสวนสามจังหวัดกาชาดระดับประเทศ ได้รางวัลติดต่อกันสามปีต่อเนื่อง
ให้เด็ก ด้านโครงงานด้านโครงงานโรงเรียนเราได้รับรางวัลเหรียญทองจากประเทศการแข่งขันโครงงานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป สี่ ถึงป หก งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ทางด้านชมรมนาฏศิลป์ได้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 ประกวดนะ ได้ประกวดนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นประถมศึกษาทั่วประเทศ ชุดบอมชิงตริงตริงได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ประกวดหนูน้อยนพมาศสืบสานประเพณีลอยกระทงของสำนักงานเขตบางกะปิ ได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ด้านวงดนตรีสีสันแห่งเสียงเพลง โรงเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับกรุงเทพมหานคร
ว้าว สุดยอดไปเลย เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนะคะ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรบ้านบาง พวกเราชมรม บี พี To be Number One โรงเรียนบ้านบางกะปิ ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านบางกะปินะคะเป็น